สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คริสNERDหนัง ในวันนี้ ผมจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง Flow Flow เป็นแอนิเมชันจากประเทศลัตเวีย กำกับโดย กินซิบาโลดิส ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่มีบทพูด แต่ใช้การเคลื่อนไหวของอวัจนภาษา Flow เป็นเนื้อเรื่องของแมวสีดำที่ต้องเอาตัวรอดจากเหตุการณ์น้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ ระหว่างการผจญภัย แมวดำตัวนี้จะได้พบกับสัตว์ชนิดอื่นๆอีกมากมาย พวกเขาต้องร่วมมือกันเพื่อฝ่าฟันอุปสรรคในครั้งนี้ พวกเขาจะเอาตัวรอดจากน้ำท่วมโลกได้หรือไม่ ติดตามได้ใน Flow สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์เครือ Major Cineplex และ เอส เอฟ Cinema บางสาขาครับ ต่อไปนี้เป็นความรู้สึกของคริสNERDหนัง หลังจากที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่อง Flow ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่มีบทพูด แต่ผมประหลาดใจที่ผมเข้าใจในสิ่งที่ภาพยนตร์กำลังสื่อสารกับเรา แม้ว่าเนื้อเรื่องไม่ได้มีอะไรซับซ้อน การดำเนินเรื่องธรรมดา แต่ไม่น่าเบื่อ แต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดของหนังเรื่องนี้ คือการที่หนังทำให้ผมเข้าใจในขณะที่กำลังดู โดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดอะไรเลย ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มีความคิดที่สร้างสรรค์ และให้เราได้ใช้จินตนาการระหว่างดูทั้งเรื่อง ถ้าคุณเป็นคนรักแมว ถ้าคุณเป็นคนรักสุนัข ถ้าคุณเป็นคนรักสัตว์เลี้ยง และต้องการความผ่อนคลาย ภาพยนตร์เรื่อง Flow ควรค่าแก่การรับชมครับหากคุณชอบรีวิวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ และอย่าลืมติดตามเพจ Facebook TikTok และ Lemon แปด เพื่ออัปเดตข่าวสาร และคอนเทนต์การรีวิวสนุกๆเพิ่มเติมจากคริสNERDหนัง แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ